สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะก็ยังอยู่ที่หลักสูตรออนไลน์ ดร.โจ ดิสเพนซา นะคะ Intensive ตอนนี้ก็ อี พี ที่สอง ตอนที่สองค่ะ ในตอนนี้เขาก็ได้พูดถึงเรื่องของ self awareness นะคะ ก็คือการตระหนักรู้ในตนเอง การตระหนักรู้ในตนเองก็คือการรับรู้แล้วก็เข้าใจตัวเราเองค่ะ ถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงเรื่องของการตระหนักรู้ในตนเองเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ เรามีความคิดอย่างไร เรามีพฤติกรรมอย่างไร แล้วก็เรามีอารมณ์แบบไหน มีความรู้สึกแบบไหน เราจะต้องเข้าใจในสิ่งเหล่านี้ ดร.โจได้ให้เราสังเกตค่ะ สังเกตว่าเราคิดอะไรอยู่ พฤติกรรมอะไรออกมา แล้วก็เรามีความรู้สึกหรือว่าอารมณ์แบบไหน ถ้าคุณต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่าง เช่น ต้องการที่จะเลิกกินนะคะ ขนมหวานหรือว่าช็อกโกแลตนะคะ มันก็เป็นสิ่งที่คุณปฏิบัติหรือว่าทำมา มันเหมือนกับว่าร่างกายเคยชินหรือว่าเสพติดกับสิ่งเหล่านั้น อยู่ๆมา วันหนึ่งคุณเลิกกินไม่อยากกินแล้วช็อกโกแลตอะไรพวกนี้นะคะ ขนมหวานหยุดกิน ร่างกายก็เริ่มที่จะแบบว่า เหมือนคนเลิกยาเสพติดอะค่ะ เขาจะแบบ กระหายอยากได้ยาอะไรอย่างเงี้ย ร่างกายก็จะบอกกับคุณให้กลับไปกิน คุณจะมีความคิดอะไรบางอย่างที่มัน แทรกเข้ามากลับไปกินเถอะ มันไม่เป็นไรหรอก มันอร่อย มันก็เคยกินมาต้องนานแล้ว ลองกินกลับไปกินสักนิดนึง มันคงไม่เป็นไร มันคงไม่ได้ทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นมากเท่าไหร่หรอก มันจะมีความคิดอะไรที่มันเป็นข้อโต้แย้งหรือว่าพยายามที่จะดึงคุณกลับไปในอดีตหรือว่าดึงคุณกลับไปใน สิ่งที่คุณจากมาก็คือช็อกโกแลตนั่นเองนะคะ นั่นแหละคือความคิดค่ะ คุณจะต้องสังเกตเขาให้ได้ตามเขาให้ทัน มันคือการมีสติรับรู้ มันก็จะทำให้คุณแยกออกมาจากจิตที่มันเป็นจิตไร้สำนึกหรือว่าจิตที่มันไม่มีสำนึก นั่นก็คือร่างกายของเราที่เขาทำงานโดยอัตโนมัติจากการสั่งสมมาในอดีตนะคะ เรื่องราวในอดีตที่ทำให้มันเป็นแบบนี้ และเมื่อคุณสังเกตมันได้รับรู้ตามทันนะคะ คุณก็จะเอาชนะเขาค่ะ เพราะว่าร่างกายของเราเขาพยายามที่จะแย่งชิงตำแหน่งบอสนะคะ ตำแหน่งหัวหน้า กับจิตของคุณอยู่ตลอดเวลา เขาพยายามทำตัวเป็นหัวหน้าของคุณค่ะ คุณจะต้องเอาชนะเขา แล้วก็สั่งเขาว่าฉันคือหัวหน้าไม่ใช่เธอนะคะ การสังเกตต่อมาก็คือการสังเกตในเรื่องของพฤติกรรมค่ะ เราถ้าเราสังเกตได้ว่าเรากำลังที่จะทำอะไรอยู่ นั่นคือการตั้ง intention ที่มันชัดเจนมากขึ้นนะคะ ร่างกายของเราก็จะรับรู้ว่านี่แหละคือพฤติกรรมใหม่ที่ฉันสั่งที่จิต New Mind ของคุณน่ะสั่งให้มันเป็นแบบนี้ และร่างกายก็จะได้รับ sample ค่ะ ก็คือตัวอย่างจากอนาคตว่าอนาคตจะต้องเป็นแบบนี้เหมือนกับว่าคุณจะเลิกกินช็อกโกแลต เพราะฉะนั้นการเลิกกินการไม่มีพฤติกรรมไปเข้าร้านเพื่อที่จะซื้อขนมกินเนี่ย มันก็กำลังที่จะบอกร่างกายว่า คือพฤติกรรมที่ปรารถนาที่คุณไม่ทำแล้วนะคะ ต่อมาก็คือการสังเกตอารมณ์ค่ะ การสังเกตอารมณ์เนี่ย คุณจะต้องมองว่าอะไรคืออารมณ์ในอดีตของคุณ แล้วคุณต้องการที่จะเลิกมัน ไม่อยากที่จะยุ่งกับมันอีกต่อไปแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ต้องการนำสิ่งนี้ไปที่อนาคตของคุณค่ะ และนั่นก็คือสภาวะนะคะของจิตแล้วก็ร่างกาย มันก็คือการเป็นวิดีโอเทปที่บันทึกทุกสิ่งทุกอย่าง คุณกำลังล้างโปรแกรมเหล่านั้นออกไปนะคะ อยากจะบอกว่ามันก็เหมือนการติดยาเสพติดอ่ะ มันก็เหมือนการเสพติดอะไรสักอย่างหนึ่ง มันเป็นเรื่องที่มันจะเกิดอารมณ์แห่งความกระหายหรือความอยากที่จะกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาชนะในสิ่งเหล่านั้น สังเกตให้ดีๆนะคะ การสังเกตมันจะทำให้เราอยู่กับปัจจุบัน สังเกตว่ามันมีอะไรเกิดขึ้น มีพฤติกรรมไหน มีความคิดไหน แล้วก็มีความรู้สึกแบบไหนเกิดขึ้นนะคะ และในเรื่องต่อมาที่ดร.โจพูดถึงก็คือว่า แล้วเราจะเชื่อมต่อกับอนาคตได้อย่างไร มันมีเรื่องราวเรื่องราวหนึ่งนะคะ ที่ดร.โจได้ยกตัวอย่างขึ้นมา เขาได้ยกตัวอย่างเด็กๆค่ะ เด็กๆที่ปกติแทบจะไม่อยากจะตื่นเลยนะคะ ในการที่จะไปโรงเรียน พ่อแม่ต้องมาปลุกทุกครั้ง ไม่อยากจะตื่น ปลุกแล้วปลุกอีกก็ไม่ตื่นนะคะ อะไรแบบนี้นะ ไม่ได้อยากไป ไม่แบบ หรือไปก็เฉยๆอะไรอย่างเงี้ย พอวันหนึ่ง วันรุ่งขึ้น คุณรู้ว่าคุณจะได้ไปฟิลทริปค่ะ ไปทัศนศึกษา ไปทัศนศึกษาไปทำอะไรที่มันตื่นเต้น ในวันต่อมาวันรุ่งขึ้น คุณก็ตื่นแต่เช้าเลยค่ะ เพราะว่าคุณตื่นเต้นที่คุณจะได้ไป เที่ยวได้ไป ดูอะไรใหม่ๆ เรื่องราวเรื่องราวนี้หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าร่างกายได้เตรียมพร้อมกับสิ่งในอนาคตเรียบร้อยแล้ว พอคุณรู้ว่าคุณจะได้ไป field trip หรือไปทัศนศึกษานี่แหละ มันก็เลยทำให้ร่างกายแบบกระหายแบบอยากตื่นเต้น ที่จะได้ไปเจอสิ่งใหม่ๆ คุณจะต้องทำให้มันเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าคุณอยากที่จะเปลี่ยนแปลง นี่คืออารมณ์ของคนที่เปลี่ยนแปลงค่ะ ร่างกายจะต้องพร้อมแบบนี้นะคะ แล้ว ก็มีกรณีอีกกรณีหนึ่งหรือว่าอีกเรื่องราวหนึ่งนะคะ ที่ดร.โจได้ยกตัวอย่างขึ้นมา ถ้าคุณนะคะ ข้างหน้าเป็นทีวีนะคะ เปิดรายการที่คุณชอบ ข้างๆเป็นเครื่องโน้ตบุ๊ก อีกข้างหนึ่งเป็น iPad นะคะ แล้วก็ในมือถือโทรศัพท์มือถืออยู่ กำลังเล่นแชท Facebook นะคะ แล้วก็ ที่บนโต๊ะนะคะ ก็เต็มไปด้วยขนม มีป๊อปคอร์น มีขนมขบเคี้ยวอยู่ แล้วคุณก็หยิบมือของคุณอีกข้างหนึ่ง ก็ หยิบน้ำ แล้วก็หยิบขนมเนี่ยขึ้นมากิน แล้วคุณก็ใช้ชีวิตของคุณต่อไปนะคะ ต่อจากนั้นก็มีความคิดค่ะ เข้ามา แล้วก็บอกกับคุณว่า หยุด คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงเรียบร้อยแล้ว หยุด คุณจะต้องเปลี่ยนแปลง พฤติกรรมพวกนี้มันไม่ดีสำหรับคุณ คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงนะ โอเค คุณก็บอกตัวเองว่า พรุ่งนี้ฉันจะเปลี่ยนแปลง ฉันจะเปลี่ยนแปลงเป็นคนคนใหม่ ในวันพรุ่งนี้ แล้วดร.โจก็ถามคนเข้าอบรมต่ออีกว่า พวกคุณคิดว่า เขาจะเปลี่ยนแปลงได้ไหม เพื่อนๆคิดว่าจะเปลี่ยนแปลงได้ไหมคะ ในวันพรุ่งนี้ คำตอบก็คือว่า แล้วนี่คืออารมณ์แห่งการเปลี่ยนแปลงไหมคะ นี่คือสภาวะ หรือว่าสิ่งที่กำลังจะเชื่อมต่ออนาคตไหมคะ อย่างที่ยกตัวอย่างเรื่อง field trip ออกไปนะคะ อารมณ์แบบนั้น พฤติกรรมแบบนั้น หรือว่าความคิดแบบนั้นนะคะ ที่มีความตื่นเต้น มีความกระหายอยากที่จะเปลี่ยนแปลง ร่างกายเตรียมความพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง เพราะว่าคุณลุกขึ้นมา ตื่นตั้งแต่เช้าเพื่อที่จะเตรียมตัวไป field trip แต่ เรื่องราวนี้ ทุกอย่างมันไม่ได้มีความพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงเลย มันก็ยังเหมือนเดิม แต่อยู่ๆมันก็มีความคิดเกิดขึ้นมาว่า ฉันจะต้องเปลี่ยนแปลงในวันพรุ่งนี้ นั่นแหละมันคือโดนร่างกายเราหลอกค่ะ หลอกว่าพรุ่งนี้มันจะเปลี่ยนแปลง แล้วพรุ่งนี้มันก็จะ เหมือนเดิม เพราะคุณยังใช้ชีวิตอยู่ในอดีตค่ะ คุณไม่ได้มีความพร้อมที่จะอยู่กับปัจจุบัน อารมณ์ของคนที่จะเปลี่ยนแปลงหรือว่าความพร้อมของคนที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็คือกรณีเหมือนการที่เด็กได้ไปฟิลทริป ต้องรู้สึกตื่นเต้น ต้องรู้สึกกระหายความอยากที่จะไป ร่างกายก็จะตอบสนองด้วยการตื่นแต่เช้า เพื่อที่จะไปฟิลทริป คุณจะต้องสร้างสิ่งเหล่านี้ให้มันเกิดขึ้น แล้วนี่ก็คือการเปลี่ยนแปลงค่ะ และทุกๆครั้งนะคะ ที่คุณสังเกตสิ่งเหล่านี้ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ทั้งความคิด พฤติกรรม อารมณ์ความรู้สึก นั่นหมายความว่าคุณกำลังตั้งหลักอยู่ที่ปัจจุบันค่ะ แล้วคุณก็กำลังเดินเข้าสู่ ถนนแห่งการเปลี่ยนแปลง เราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ